สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC กันทุกคนเลยครับ วันนี้พบกับ adminball เนาะซึ่งจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ ASUS VivoBook S นะครับ เอส ห้าหนึ่งศูนย์ ยู นะซึ่งเป็นซีรีส์ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในงาน Computex เลยนะครับ ซึ่งเราได้มารีวิวเป็นเจ้าแรกเลยนั่นเอง ส่วนสเปคภายในและการทำงานจะเป็นยังไงบ้าง ไปติดตามมาได้เลยครับ ครับมาดูในส่วนของสเปคกันก่อนเลยละกันนะสำหรับเจ้าตัว ASUS VivoBook S เครื่องนี้นะครับ ใช้ ซี พี ยู เป็น Core ไอ เซเว่น Gen เจ็ด นะ เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ เป็นรุ่นประหยัดพลังงานแบบ สอง Core สี่ Thread นะครับ แล้วตัวนี้มีการ์ดจอแยกมาให้ด้วยเป็น NVIDIA นะครับ เก้าสี่ศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ ขนาด สอง กิกะไบต์ ครับ ตัวนี้ให้ฮาร์ดดิสก์มาขนาด หนึ่ง เทราไบต์ แบบ ห้าพันสี่ร้อย รอบ แล้วก็มีแรมขนาด สี่ กิกนะครับ บัส สองพันสี่ร้อย นะตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD เป็น Panel IPS ด้วย ตัวนี้ประกัน สอง ปี แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าน้ำหนักเบาเลยทีเดียว ครับมาดูในส่วนของการดีไซน์ของเจ้าเครื่อง ASUS VivoBook S นะครับ เครื่องนี้เลยนะ ตัวนี้ครับ บอดี้เนื้องานเนี่ยทำค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของฝาบนนะจะมีโลโก้ ASUS นะครับ มีความเป็นเรียบง่ายมินิมอลเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นเส้นๆ เป็นลายอลูมิเนียมนั่นเองนะ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวเครื่องนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแกนยาวๆเลยนะครับ หนึ่งแกนให้ความรู้สึกแข็งแรงนะครับ งานประกอบนี้เนียบนะครับสำหรับตัวนี้เรียกว่าทำมาดีมากเลยทีเดียวนะ นี่คือส่วนของด้านหลังนะครับ ครับ ในส่วนของด้านใต้ตัวเครื่องนะ ก็จะเนี่ยครับมียางรองอยู่ สี่ จุดนะครับ ตรงนี้เลยนะขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ก็จะมีน็อตนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สิบ ตัวเลยทีเดียวนะ เรียกได้ว่าถ้าใครอยากแกะอัปเกรดอะไรอย่างนี้ แนะนำว่าต้องพอมีฝีมือระดับหนึ่งเลยนะ หรือว่าต้องให้ช่างเขาทำให้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยาก ต้องเอาบัตรค่อยๆลูดแกะออกนั่นเองนะครับ ในส่วนของลำโพงครับ ด้านใต้ตัวเครื่องก็จะมีมาให้ด้านใต้ตัวเครื่องนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ในส่วนของด้านหน้าตัวเครื่องครับก็เรียบๆไม่มีอะไรเลยนะครับ ดูเรียบๆ ในส่วนของทางพอร์ตตัวเครื่องบ้าง ด้านซ้ายมือตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีนี่นะครับเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ Type A สอง อันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอส ดี Card Reader นะครับ ให้มาอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะ ในส่วนของทางด้านขวาตัวเครื่องบ้างครับ ด้านขวาตัวเครื่องก็จะมีนี่แหละครับ เป็นรูเสียบสายชาร์จนะ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Type A นะครับอันนี้ก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type C แล้วก็เป็นรูหูฟังกับไมค์แบบคอมโบรูเดียวนะครับ ข้างในเจ้าตัว ASUS VivoBook S เครื่องนี้นะ สังเกตนะครับ หน้าจอเนี่ย เพื่อนๆอาจคิดว่าเป็นหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ แต่จริงๆมันขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ adminball ได้เอาไม้บรรทัดวัดแล้วนะครับ มีเถียงกันตอนได้มาเครื่องใหม่ๆแล้วเอ้ยมันหน้าจอกี่นิ้วกันแน่นะครับ ตัวนี้เป็น สิบห้าจุดหก นิ้วนะ แล้วสังเกตคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดเป็นแบบไม่ใช่มี numpad นะ ไม่ใช่ full size นะเป็นแบบธรรมดานะครับหลายคนอาจสงสัยว่าเอ้ย สิบห้าจุดหก นิ้วต้องมี numpad นะครับ แต่อันนี้เป็น สิบห้าจุดหก นิ้วที่ไม่มี numpad นั่นเองนะ ขนาดมันเลยค่อนข้างบางพอสมควรครับ คีย์บอร์ดก็จะมีไฟสามารถปรับได้ สาม ระดับนะครับ ในส่วนของ touchpad นะ ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ คลิกซ้ายขวา เป็นแบบซ่อนปุ่มนะครับ งานนี้แข็งแรงครับ กดไปดูเลยครับ ไม่มียวบยาบนะครับ คีย์บอร์ดกดไปแข็งแรง ด้วยวัสดุที่ body เป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ บอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอยู่แล้วมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าใช้เป็น Dual Wireless นะครับ ก็คือมีตัว Wireless สอง ตัว แล้วก็แบตเตอรี่ใช้ได้สูงสุดถึง แปด ชั่วโมง แล้วก็หน้าจอนะครับ เป็นแบบ Nano Edge นะครับ ก็คือหน้าจอขอบบางมากๆเลยนะครับ หน้าจอขอบบางมากเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ผลิตภัณฑ์ว่าใช้ Core ไอ เซเว่น Gen เจ็ด นะ แล้วก็เป็นการ์ดจอ เก้าศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกล้องนะครับ ให้มา หนึ่ง ตัวก็มีไมค์ให้ สอง อันนะครับ แบบตัดเสียงด้วยเล่นเว็บแคมสบายๆ ให้สีสันที่สวยงามทีเดียวเป็นหน้าจอ IPS นะครับ ความละเอียด Full HD นะ ไม่ว่าจะดูมุมมองไหนครับ ความหงายนี่คือชัดเจนทุกมุมมองเลยทีเดียว ตรงแกนก็จะมีรูระบายความร้อนนะ มันซ่อนตรงแกนนะครับ ครับ มาดูในส่วนของการทดสอบเครื่องกันต่อนะครับ จากที่เราบอกในตอนแรกนะว่ามันสามารถใช้แบตเตอรี่ได้นานสูงสุดถึง แปด ชั่วโมงเลยนะครับ มาดูกันว่ามันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะมาทดสอบด้วยโปรแกรม Battery Mon นะครับ นี่เลยครับ อันนี้คือ time remaining นะครับ คือเวลาที่สามารถใช้ได้ในตอนนี้นะ คือสามารถใช้ได้สูงสุดได้ถึง สาม ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับ ในขนาดแบตเตอรี่นะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ ซึ่งความสว่างหน้าจอนะครับ เราปรับเป็นประมาณนี้ให้ดูกันนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกัน ครึ่งหนึ่งนะครับ สังเกตที่มุมบนซ้ายนะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ในส่วนของไฟคีย์บอร์ดเราก็ได้ปิดไปนะครับ อ่ะ ตัวเลขมันเริ่มขึ้นมาแล้วครับ สังเกตว่าตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ใช้ได้ถึง ห้า ชั่วโมง ยี่สิบแปด นาทีเลยทีเดียวครับ ว่าตัวเลขมันค่อนข้างแปรผันกับระบบใช้เวลาคำนวณสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองไปเปิดดู YouTube ความละเอียด สี่ เค กันเลยดีกว่า ครับ ตอนนี้เรามาดูคลิป YouTube นะ ความละเอียด สี่ เค นะครับ หกสิบ frame rate นะ เนี่ยครับ ตรงนี้เลย เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวนี้กำลังทดสอบแบตเตอรี่นะว่ามันสามารถใช้ได้นานจริงหรือเปล่านะครับ จะลองเล่นไฟล์ไปสักพักระยะหนึ่งแล้วกันนะ เนี่ยครับ ลำโพงก็เป็นแบบสเตอริโอนะครับ แยกเสียงซ้ายขวาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เสียงดังนะครับ ฟังชัดนะ ถึงจะขนาดบางแต่เรื่องลำโพงนี้ก็ถือว่าให้มาดีนะ ให้มาดีเลยทีเดียว เป็นแบบ Sonics Master นะครับ เป็นของ ASUS โดยเฉพาะเลยนะครับ หน้าจอ IPS ความละเอียด Full HD นะครับ ให้สีสันที่สวยสดงดงามมากเลยนะ นะครับ ดูเลยครับ สีสันสวยสดงดงามมากเลย ไม่ว่าจะดูมุมมองไหนนะ เห็นชัดไหมเอ่ย เนี่ยครับ สวยเลยทีเดียวลำโพงเสียงดังฟังชัดครับ หลังจากที่เราเปิดคลิปวิดีโอ สี่ เค นี้ไปได้สักพักแล้วนะครับ สังเกตว่านี่เลยครับ เวลามันจะสามารถใช้ได้เนี่ยครับ เมื่อแบตเตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถใช้ได้สูงสุดถึง สี่ ชั่วโมง สิบแปด นาทีนะครับ แล้วก็ total time นะ อันนี้คือเวลาทั้งหมดเมื่อแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จะใช้ได้ประมาณ ห้า ชั่วโมง สิบเก้า นาที ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึง แปด ชั่วโมงเหมือนที่เขาโม้ไว้นั่นเองนะ ครับ มาดูในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพของการเล่นเกมกันบ้างครับ หลังจากที่บอกไปข้างต้นนะว่าตัวนี้มีการ์ดจอแยกนะครับ เป็น เก้าสี่ศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ นั่นเองนะ NVIDIA นะครับ ขนาด สอง กิก มาดูว่าสามารถเล่น Dota ทู ได้ลื่นๆหรือเปล่า อ่ะ ลืมพูดไปตะกี้นะครับ ปิดไปเฉยนะครับ อันนี้นะเราเปิดกราฟิกสุดทุกอย่างนะครับ ปิดแค่ V-Sync ไปนั่นเองนะ มาดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ สังเกตอยู่ที่มุมบนซ้ายนะครับ คือ frame rate ที่แสดงผลตอนนี้นะ ถือว่าเล่นได้ลื่นๆครับ ดูในหมวดของผู้เล่นนะ ดูพวกโกโปรเขาเล่นกันนะครับ จังหวะนี้โทรก็ฟาร์มอย่างหนักหน่วงครับ เป็น carry เนาะ อาจจะมีกระตุกให้เห็นบ้างนิดๆหน่อยๆครับตะกี้นะ ก็คือ notebook เครื่องนี้ส่วนใหญ่จะเน้นทำงานมากกว่านะครับ ไม่เอามาเล่นเกมเลยถามว่ามาเล่นเกมได้ไหม ก็พอเล่นได้เหมือนกันครับ โอ้โห กลางคืนครับบินหนีเฉยครับ เป็นการปรับ patch ใหม่นะสำหรับตัว Night Stalker ครับ เนี่ยครับ ตายครับ Earthshaker Earthshaker ตายเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ นี่เรียกว่า frame rate อยู่ที่ สามสิบ ขึ้นไปนะ ค่อนข้างโอเคเลยเมื่อปรับสุดทุกอย่างครับ แต่ถ้าอยากลื่นๆกว่านี้แนะนำว่าแค่ปรับกลางๆก็พอนะ ไม่ต้องเป็นต้องปรับสุดทุกอย่างนะครับสำหรับเกม Dota ทูก็ถือว่าได้ได้ลื่นๆเลยทีเดียว ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับเครื่องนี้นะ ครับ มาต่อที่เกม จี ที เอ วี นะ มาดูกันว่าเจ้าเครื่องนี้จะเล่นได้หรือเปล่าครับ ด้วย ซี พี ยู ที่เป็น Core ไอ เซเว่น นะ เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ยู แล้วก็การ์ดจอนะครับ NVIDIA เก้าสี่ศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็ แรม สี่ กิก นะครับ จะเล่นได้หรือไม่ครับ ไปดูส่วนของการ setting กันก่อนครับ นะ นี่แหละครับ มันตั้งค่าให้เรามาเป็นแบบนี้นะ เป็น normal นะครับ สังเกตว่าเนี่ยครับ เป็น normal ทุกอย่างเลย ปรับกลางๆทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับการตั้งค่ากราฟิกนะครับ นะ สังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะ สามสิบ กลางๆ ก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างลื่นๆเลยนะครับ นี่อยู่ในฉากที่ฝนตกด้วยนะ นะครับ ตอนนี้เราอาวุธครบมือครับ จัดไปครับ เอ แลมโบกินี่ครับ จัดไป แลมโบกินี่ไม่ใช่ นี่มัน พอช ยิงไปหน้าเน็ตครับ บึ้มไปเลยครับ frame rate นะครับ จะเห็นไหมครับ มุมบนซ้ายหรือประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เท่านั้นเองนะ เมื่อมีฉากระเบิดนะครับ แต่ก็ถือว่ายังพอเล่นได้นะ ไม่ได้แบบ lag มากอะไรมากมายครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแรม สี่ กิกสามารถเล่น จี ที เอ วี ได้ลื่นๆเหมือนกันนะเนี่ย ปกติเวลา adminball ได้เครื่องมาต้องแรม แปด กิกตลอดเลยนะครับ แรม สี่ กิกนี้แทบจะ ปาเครื่องทิ้งนะครับ <laughs> ตอนนี้เราเกลียนไปเลยครับ ยิงไปแล้วบึ้มบึ้มครับ บึ้มบึ้มครับ ของครบทุกอย่างอย่าไปกลัวครับ นะ จัดไปครับ เรามาทดสอบเครื่องเองนะ ถือว่ายังเล่นได้โอเคนะ ค่อนข้างโอเคเลยแหละ notebook สำหรับทำงานนะ เครื่องนี้ไม่สำหรับเล่นเกมนะครับ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะ น้ำหนักก็แค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าโคตรเบาครับ พูดเลย ถือมือเดียวสบายๆครับ อืม ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่นเกม จี ที เอ วี นะครับ บอกเลยว่าเครื่องนี้ก็พอเล่นได้เหมือนกัน มาดูในส่วนของอุณหภูมิของเครื่องกันบ้างครับ หลังจากที่เราเล่นเกมหนักๆไป สอง เกมนะ อุณหภูมิเป็นไงบ้างครับ นี่เลยครับ อุณหภูมิสูงสุดของ ซี พี ยู นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสาม องศาเลยนะ แล้วก็ตัวการ์ดจอครับ สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบหก องศาครับ ถือว่าค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะ เพราะว่าด้วยการระบายความร้อนนะ ตัวนี้มันระบายความร้อนอยู่ที่แกนนะครับ อยู่ที่แกนฝาพับนะ ซึ่งไม่ได้เหมือนตัว gaming นะครับที่มีฟินระบายความร้อนใหญ่ๆนะ การระบายความร้อนอาจจะทำไม่ได้ดีเท่าเครื่อง gaming ทั่วไปนะครับ เพราะเรื่องนี้เหมาะสำหรับการทำงานมากกว่านั่นเองครับ สรุปนะครับสำหรับตัว ASUS VivoBook S เครื่องนี้นะครับ เรียกได้ว่าเอามาเล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีนะ แต่เล่นเกมได้แค่ในระดับกลางๆเท่านั้นครับ เอามาเล่นเกมหนักๆก็คงไม่ไหวนะ ไอ้วอนได้ลองเล่นเกมพวก พี ยู บี จี ไปนะครับ ปรับโลยังกระตุกครับ พูดเลยนะสำหรับตัวนี้ก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ไอ้วอนก็สงสัยเหมือนกันนะครับ เห็นราคาแต่มาเป็นดอลลาร์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะ หรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอามาขายไทยจริงๆก็น่าจะไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน นะ คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้นะ ไอ้บอลก็จะพูดอย่างนึงก็คือตัวนี้มันไม่มีพอร์ตแลนให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อไปแล้วต้องการใช้สายแลนครับ แนะนำว่าให้ซื้ออะแดปเตอร์ที่เป็น ยู เอส บี to LAN เพิ่มด้วยละกันนะ ส่วนอุปกรณ์ข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างครับ นี่เลยก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ อันนี้นะเรียกได้ว่าค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะ สายก็ค่อนข้างยาวนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือให้สองเล่มนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้อ่านอยู่แล้ว ไม่เคยอ่านเลยแหละนะ แล้วก็มีแผ่น driver มาให้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าให้มาทำไมนะ เพราะเครื่องนี้ไม่มีไดรฟ์ ดี วี ดี มานั่นเองนะครับ ในส่วนของการระบายความร้อนนะ เจ้าเครื่องนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเอามาเล่นเกมนะครับ สังเกตว่ามันจะค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะ เพราะว่าตัวนี้นะครับมันออกแบบมาสำหรับในการทำงานนะ ไม่ได้เอามาเล่นเกมครับ แต่ถามว่ามาเล่นเกมไหมก็พอเล่นได้เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ของการใช้งานนะ สูงสุดจากที่เห็นตะกี้นะครับ ใช้ในงานสูงสุดประมาณ ห้า ชั่วโมงนะ ไม่ถึง แปด ชั่วโมงเหมือนที่เขาโม้ไว้นะครับ อันนี้จากที่ใช้งานมาจริงๆนะ เปิด YouTube ดู สี่ เค ด้วย Microsoft Edge นั่นเองครับ โดยรวมแล้วสำหรับตัวซีรีส์ VivoBook S เครื่องนี้เรียกได้ว่าก็คุ้มค่าเลยทีเดียวนะ ถ้ามันออกราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ตัวที่มันการ์ดจอแรงกว่านี้ขอให้อดใจรออีกสักนิดแล้วกัน จะมีตัว vivobook ที่เป็นตัว Pro นะครับ จะเป็นการ์ดจอซีรีส์ใหม่จะเป็น หนึ่งห้าศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ราคาน่าจะแพงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงาน NotebookSPEC กันด้วยแล้วกันเนาะนะครับ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะครับ เวลาทีมงานนะครับเน็ตอะไรใหม่ๆเข้าไปนั่นเองนะสำหรับวันนี้adminball ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
This is our identity. When we're under a summer sky, we can't help it, we're by your side. Whoa. In the end, when the winter comes, we turn our backs, we can't help.